สวัสดีครับวันนี้ช้างไทยไอรอนนะครับเราก็ มาดูหัวเตารีดนะครับที่ใช้สำหรับ ต่อเข้ากับหม้อต้มนะครับรุ่นสี่นะครับ ซึ่งว่า เขาสามารถ ต่อหัวเตา ได้กี่แบบนะครับซึ่งหลักๆตอนนี้ที่เรามาให้ชมก็จะมีทั้งหมดสี่ สี่แบบนะครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับเป็นแบบแรกนะครับก็คือ เป็นเตารีดนะครับอุตสาหกรรม หน้าเตาเคลือบด้วยอลูมิเนียมออกไซด์นะครับอลูมิเนียมออกไซด์ น้ำหนักเพียง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะครับ ถือว่าเป็นเตารีดที่ สามารถเข้าตอกซอกซอยได้ดีนะครับขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบานะครับ เหมาะสำหรับ คนที่ น้ำหนักมือหรือเรี่ยวแรงไม่ค่อยดีนะครับตามน้ำหนักแขนก็ตัวนี้จัดว่าเหมาะเลยทีเดียว ขยับขึ้นมาอีกนะครับก็จะเป็นเตารีด อุตสาหกรรมเช่นกันนะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนะครับเป็นเตารีดอุตสาหกรรมนะครับหน้าเตาจะเป็นสแตนเลสนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสแตนเลสก็จะถ่ายเทความร้อนได้ดีนะครับ ให้ความร้อนได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเตารีด หัวเตาอีกรุ่นหนึ่งที่เราถือว่าขนาดกลางๆนะครับ ใช้งานได้ดี นะครับ ขยับมาตัวที่น้ำหนัก นะครับจัดว่าเป็นน้ำหนักที่สูงที่สุดของเรานะครับอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลนะครับ หน้าเตาเป็นอลูมิเนียมออกไซด์นะครับชนิดสีขาว นะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นเตารีดที่ขายดีที่สุดของช้างไทยนะครับหน้าเตาตัวนี้นะครับ ขายดีที่สุด เขาค่อนข้างจะทำงานได้เร็วนะครับน้ำหนักดีนะครับพอเข้ากับ โต๊ะหรือหม้อต้มช้างไทยแล้วเขาจะไม่หนัก ดังดังตัวที่เขา ดังตัวน้ำหนักตัวเขานะครับ สองจุดสอง กิโลแต่เวลาทำงานจริงเขาจะเบานะครับค่อนข้างเบา จัดว่าเป็นตัวที่ขายดีที่สุดช้างไทยได้นำมาเป็นล็อตที่สามแล้วนะครับสั่งนำเข้า พูดง่ายๆว่า สั่งนำเข้าขายหมดไปทั้งสองล็อตแล้วนะครับ ขยับมานะครับ ตัวนี้จัดว่าเป็นเตารีด ชนิดครัวเรือนนะครับแต่เราเอามาดีไว้เข้ากับหม้อต้มอุตสาหกรรมช้างไทย น้ำหนักเพียง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะครับก็จะมี ลูกค้าบางท่านนะครับอาจจะเคยรีดเตารีดชนิดครัวเรือนแล้วก็ เหมือนติดนะครับเหมือนติดเหมือนว่าถนัดอยู่อย่างนี้ไม่อยากปรับเปลี่ยนอย่างอื่นนะครับก็สามารถนำเตารีดตัวนี้ไปใช้งานได้เช่นกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ออกวางตลาดมาสองปีนะครับ ไม่เคยเสียเลยนะครับจากตัวเอง ยกเว้นลูกค้าทำหล่น ไม่เคยเสียเลย นะครับ ขยับมานะครับตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเตารีดมีเตารีดหน้าตาแปลกๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเตารีดชนิดสแตนนะครับถามว่าเขาทำไมทำหน้าที่รีดผ้าม่านนะครับ สำหรับรีดผ้าม่านหรือผ้าบางชนิดนะครับที่ลูกค้าประสงค์รีดเช่นชุดแต่งงานอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้เขาได้ เพียงเราซื้อหม้อต้มช้างไทยตัวเดียวนะครับเราสามารถซื้อหัวไปเพิ่มนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวเอง ก็ใช้งานให้มันเหมาะสมกับ งานที่เรารับมานะครับ สายยาวห้าเมตรนะครับตัวนี้ก็พูดง่ายๆเตารีดนั่งเราก็เดินรีดผ้าม่านรีดอะไรได้เลยด้วยตนเองนะครับ ก็ถือว่า ช้างไทยไอรอนนะครับ สินค้าคนไทยนะครับเราออกแบบสินค้านะครับให้ ตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับ มองเบื้องต้นอาจจะดูใช้เงินค่อนข้างเยอะในการซื้อหม้อต้มแต่ว่า รับรองครับว่าถ้าเราได้หม้อต้มช้างไทยไปแล้วเนี่ยเราคุ้มนะครับกับการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ช้างไทยไอรอนนะครับสินค้าคนไทย เข้าใจร้านซักรีดนะครับขอบคุณครับ